คุณธรรมจริยธรรมในการทำงาน หมายถึงคุณธรรม หมายถึงสภาพคุณงามความดีและความถูกต้องในการแสดงออกทั้งทางกายวาจาและและใจของแต่ละบุคคลซึ่งยึดมั่นถือมั่นไว้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติจนเกิดเป็นนิสัยจริยธรรมหมายถึงกฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงามเหมาะสมและเป็นที่นิยมชมชอบหรือยอมรับจากสังคมเพื่อความสันติสุขแห่งตนเอง ความสำคัญในการทำงาน ความสำคัญของจริยธรรมหนึ่ง ช่วยให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความราบรื่นและสงบ สอง ช่วยให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา สาม ช่วยสร้างความมีระเบียบวินัยให้แก่บุคคลในชาติ สี่ ช่วยควบคุมไม่ให้คนชั่วมีจำนวนมาก ห้า ช่วยให้มนุษย์นำความรู้และประสบการณ์มาสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่คุณมีคุณค่า หก ช่วยควบคุมความเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจของคนให้เจริญไปพร้อมๆกัน คุณธรรมในการทำงาน คุณธรรมในการทำงาน หมายถึงลักษณะที่ดีมีควรประพฤติปฏิบัติในการประกอบอาชีพสุจริตคุณธรรมสำคัญที่ช่วยในการทำงาน ประสบความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ความมีสติสัมปชัญญะหมายถึงการควบคุมตนเองให้พร้อม สอง ความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงการประพฤติปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาทั้งทางกาย วาจาและใจไม่คิดทรยศไม่คดโกง สาม ความขยันหมั่นเพียรหมายถึงความพยายามในการทำงานหรือหน้าที่ของตนเองอย่างเข้มแข็ง สี่ ความมีระเบียบวินัยหมายถึงแบบแผนที่วางไว้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติและดำเนินการถูกลำดับถูกที่มีความเรียบร้อย ห้า ความรับผิดชอบหมายถึงความเอาใจใส่มุ่งมั่นตั้งใจต่องานหน้าที่ หก ความมีน้ำใจคือปรารถนาดีมีไมตรีจิตต้องช่วยเหลือให้ทุกคนประสบความสุขให้พ้นจากทุกข์ เจ็ด ความประหยัดหมายถึงการรู้จักใช้การรู้จักออมรู้จักประหยัดตรงเวลาตรงเวลาตามความจำเป็นเพื่อให้ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด แปด ความสามัคคีหมายถึงการที่ทุกคนมีความพร้อมทั้งกายจิตใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจุดมุ่งหมายที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จประสบความสำเร็จโดยไม่มีการเกี่ยงงอ